วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวง ร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลง
สวัสดีครับ ผมนิกร
ค่ะ
เจ้าของรถตู้โตโยต้าคอมพิวเตอร์ ปี สองพันสิบสี่ ก็มาติดแก๊ส LPG ติดไปเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว จูนแก๊สตามที่ช่าง แนะนำมา หลังการติดตั้งไปก็โอเค ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
ไม่ไม่ ไม่จุกจิก การทำงานของระบบก็โอเคครับ ดีกว่าน้ำมัน น้ำมันนี้เคยเติม ปาร์ตี้หนึ่งเกือบสามพัน สองพันกว่า
ค่ะ
อันนี้ถั่วเฉลี่ยแล้วเติมเอติดตั้ง LPG ไปครั้งแรกก็ประมาณพันเจ็ดพันแปด ต่อปาร์ตี้ แต่นี้จะให้ save ลงอีกหน่อยเพราะว่าดูรู้สึกว่ามันจะสำลัก
ค่ะ
ครับเข้าร่วมโครงการ pt ด้วยครับ
ค่ะ
ก็ได้ลดส่วนลดจากการเติม แก๊ส LPG ไป ก็โอเคครับ ก็พนักงานเขารับดี
ค่ะ
มีห้องรับรองให้ สบาย <laughs> มัน สะดวกสบายนะครับ เข้ามาข้างในก็ต้อนรับดี
ค่ะ
พูดจาดีพนักงาน พูดจาเป็นกันเองดีครับ
ค่ะเข้าไปดู
เดินไปดูได้อะไรได้ ช่างทุกคนโอเคนะครับ
ค่ะ
นิสัยดี พูดจาดี ให้คำแนะนำด้วย
ค่ะ
ครับผม ได้โอเคเลยมั่นใจครับ เพราะระบบที่ครั้งแรกที่ออกไปใช้งานอยู่สองงานก็ ระบบการทำงานของ อ่าก๊าซกับน้ำมันนี่ พอพอระบบ ก๊าซ LPG หมดก็ตัดเป็นน้ำมันเดี๋ยวนั้นเลย
อื
ไม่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 รันนาน
ม
ค่าน้ำมันตอนนี้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็เติมเติม สมมติว่าถ้างานผมสี่วันเติมเติมไปใช้งานเนี่ย ประมาณเกือบ สามพัน หลังจากติดตั้ง แก๊ส LPG ไปแล้ว ค่าใช้จ่ายการเติมก๊าซ LPG ไปแล้ว ค่าใช้จ่ายลดลง เกือบครึ่ง ก็โอเคแล้วครับ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะประหยัด ค่าใช้จ่ายก็มาที่ มงคลออโต้สวิตนะครับ
ค่ะ
ของผมการันตีแล้ว
เชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีพี่นี้ต้องเชียร์
ครับผม
บึดจำบึดจำบึดจำบึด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 